ครับสวัสดีครับป่าช้าพาเพลินครับ ครับมื้อนี้ป่าช้าพาเพลินก็จะได้มาทำรายการ บ้านนาทอนนะครับเพิ่นได้แห่องค์พระครุฑ ไปรักษา เมืองอยู่ที่วัดศรีนครตำบลนาทอนนะครับ
อะไรนะครับฟังเสียงกลองขิงนะฮะ
ครับเพิ่นจะได้แห่องค์พระครุฑ เป็นบุญพระเวทพร้อมสงกรานต์นะครับปีนี้เล่นน้ำม่วนคึกคัก ทางอำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมของเฮาก็ดีนะครับเล่นกันมาทุกปีนะครับช่วงหน้าเทศกาล
นะครับตอนนี้กำลังขยายตัวไม่ต้องกลัวอภัย นะครับจะรออยู่ตรงแยกนะครับตอนนี้จะ รอตรงสามแยกนะครับเราจะแซงขึ้นหน้าองค์พระพุทธรูปนะครับผม
ครับตอนนี้กำลังแห่องค์พระครุฑขึ้นมานะครับ
นางรำจะตามพระพุทธรูป นะครับไปเรื่อยๆก่อนนะครับรอตรงแยกนะครับเด้อ รถพระพุทธรูปนะครับรถพระอุปคุตนะครับ ค่อยๆไปนะครับไม่ต้องรีบนะ ประธานต้องหยุดก่อนนะครับจะแซงก่อนถ้างั้นนะครับ ขอแซงก่อนนะครับ
ครับออกรายการนะครับ
ดูครับพ่อแม่พี่น้องชาวนาถ่อนนะครับทุกท่านนะฮะ วันนี้เป็นเลิกงามยามดีแล้วนะครับ
ครับตอนนี้ทำรายการอยู่ครับ
จากไหนคะ
ออกรายการช่องป่าช้าพาเพลินครับ
มันอย่างก็ภาษาอย่างก็
ป่าช้าพาเพลินครับ
สอนเจ้าก็เอาไปค่อยแน่บ๊ายบายบ๊ายบาย
ครับผม ครับตอนนี้กับกองกิ้งนะครับกำลังแห่องค์พระครุฑ เข้าไปรักษางานที่วัด ศรีมงคลนะครับตำบลนาทอน
คือบ่ได้ไปทางหน้าสวยงามไปทางหลังมันก็จะ สอนเราค่อยแน่ อสม. นาท่อนค่ะ
นี่นะครับ เพิ่นแห่ กำลังแห่พระองค์พระครุฑเนาะครับ ที่เข้าอันเมืองไปแล้วครับ ไปรักษาการ อย่าลืมเปิดเบิ่งเจ้าของเด้อครับเด้อ ฟ้อนงามอยู่บ่
ให้ไผ
นี่ครับ ประเพณีเล่นสงกรานต์นะครับ อำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนมครับ เล่นกันแต่เช้าครับ ช่วงตอนนี้ครับ เป็นจั่งใดพี่น้อง ม่วนบ่ครับพี่น้อง นี่แหละครับ ชาวตำบลนาท่อนของเฮาครับ เล่นสงกรานต์ ตื่นขึ้นมาเล่นเลยครับ ตั้งแต่ตี 5 ครับ เล่นน้ำพร้อมแห่องค์พระครุฑพร้อมครับมื้อนี้ นี่ครับ คนมักม่วนมักสนุกครับ ตั้งแต่เด็กน้อยจนฮอดผู้เฒ่านะครับ บ้านเฮานี่มักม่วนครับ ตอนนี้กำลังเล่นสงกรานต์แห่องค์พระครุฑอยู่ครับ ตอนนี้กำลังงานฟ้อนนะครับเนาะ ฟ้อนแห่องค์พระครุฑเข้าเมือง ไปรักษาการรักษางานบุญผะเหวดช่วงสงกรานต์เพิ่นนะครับ เพิ่นก็ มีบุญผะเหวด จัดเอาพร้อมใส่สงกรานต์พร้อม เพิ่นก็เล่นน้ำกันม่วนสนุกสนานครับ ตอนนี้กำลังแห่เป็นขบวนเข้าไปในวัดเนาะครับเนาะ ใกล้สิฮอดวัดแล้วก็ประมาณสัก 1 กิโลนี่แหละครับ เพิ่นมักม่วน เพิ่นไปตั้งกกตั้งหลักตั้งแต่ไกลครับ 2 กิโล 3 กิโลนะครับ เพิ่นมักม่วน มักฟ้อน นี่ครับ ตำบลนาท่อนของเฮาครับ เล่นกันม่วนสนุกสนานกันทุกปีเนาะครับเนาะ ปีนี้ก็เพิ่นก็จัดปียิ่งใหญ่ ตอนคืนมาก็มีหมอลำ แล้วก็รำวงย้อนยุคเพิ่นก็มาจัดได้หลายมื้อหลายคืนเนาะครับเนาะ 3 มื้อ ทั้งหมอลำทั้งรำวงย้อนยุคเนาะครับ นี่ครับ ก็มีเจ้าหน้าที่รักษาการให้เล่นกันสนุกสนานเนาะครับ นี่เนาะครับ ก็มีท่านนายก อบต. เพิ่นเนาะครับ นายกกายใส่เสื้อสีขาวย่างอยู่นะครับ เพิ่นก็พาลูกบ้านเล่นม่วนสนุกสนานครับ การละเล่นแต่ละปีก็ม่วน นี่ครับ กำลังสิแห่ผะเหวดเข้าเมืองแล้วนี่ครับ ใกล้จะถึงจุดหมายปลายทางแล้ว ประมาณ 1 กิโลครับ บ้านนาท่อนของพวกเฮา เล่นกันแบบนี้ทุกปีนะครับ เล่นกันแบบม่วนๆ สนุกสนาน อำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนมของพวกเฮาครับ ตอนนี้กำลังแห่องค์พระครุฑเข้าวัดครับ พร้อมเล่นสงกรานต์ ทั้งพระบุญผะเหวด ทั้งสงกรานต์เนาะครับ ปีนี้ ครับ นี่เนาะครับ ท่านนายกเพิ่นก็พาลูกบ้านลูกทีมเล่นม่วนแบบสนุกสนาน ตำบลนาท่อนของพวกเฮานะครับ เล่นกันทุกปี ม่วนกันทุกปีเนาะครับ เล่นแบบบ่มีปัญหา ก็มีผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นก็ดูแลความเรียบร้อยดีเนาะครับ ทั้งผู้นำเพิ่น ทั้งนายก อบต. เพิ่นก็ให้ความอันสำคัญแก่ลูกบ้านสูงเนาะครับ พากันเล่นทุกปี นี่ดูครับ นางรำ อันนี้ก็เป็นอดีตนางรำอันรำวงย้อนยุคครับ ดูครับ
ต่างซ้อมไปนำ การแล้ว
หลายขบวน หลายชุด หลายสีครับ ครับ นี่ครับ กำลังตีกลอง กลองกิ่งเนาะครับ นี่แหละครับ รถองค์พระครุฑเพิ่นกำลังแห่เข้ามา ทั้งแห่ทั้งเล่น ส่วนที่ฮอดจุดหมายปลายทางก็ใช้เวลาโดนเติบครับ เพราะว่าระยะทางประมาณ 2 กิโลนะครับ เพิ่นก็มักม่วน ทั้งเล่นทั้งฟ้อนกันมา เล่นน้ำกันมาเป็นขบวน จัดเป็นแถวงามเนาะครับ เสียงกลองกิ่งครับเนี่ย แถวนี้เขาจะเล่นกลองกิ่งเนาะครับ บ้าน กลองกิ่งจะเป็นแบบนี้ครับ
10 ปีแล้วเนี่ย
เห็นแม่ผู้ใหญ่นี่ชัดกว่าหมู่ครับ
มาใหม่ ใจว่า
อยู่ข้างหลังนะ
แกไปอยู่ข้างหลังนี่นะ
ขบวนยาวครับ เป็นกิโลครับ ขบวน หมอลำซิ่งครับ หมอลำซิ่งครับ กำลังกันเต้นอยู่เทิงนั้น จับดีๆ เด้อ จับดีๆ เด้อลูกเด้อ
กระจายคู่หมู่เลย
เป็นไดพี่น้อง ม่วนบ่ครับ ฟังเสียง
ฟ้อนม่วน
ฟ้อนม่วน
จ้า ทั้งม่วนทั้งเมื่อย ฟ้อนก็ม่วนบ่
ครับ ครับ
จ้า ทั้งม่วนทั้งได้บุญ
ทั้งม่วนทั้งได้บุญ โอ้ ผสมผสาน คุณดูครับ นาทอนเฮานี่เล่นน้ำแต่ 6 โมงเช้าครับ ถนนนี่เปียกไปหมด นึกว่าฝนตก เบิ่งนางรำนางฟ้อนกันดูครับ มีแต่ผู้งาม
งามอ่ะ
งาม
เอาจนเจือได้ป่าช้าพาเพลินเลย
ครับ เปิดเบิ่งเลยครับ ตอนเที่ยงเนี่ย
ช่องไหน ช่องไหน
ช่อง 7
ช่อง 7 อยู่หลังนี้ เจอระยะทางนะคะ
เก็บเอาแน่ ฝนแสนห้า มึงเลยครับบัดนี้ <laughs> ฟ้อนบ่เป็นขบวนแล้วครับ บัดนี้แตกสารนโมกันไปแล้ว เอาเก็บเอา ฝนแตกห้า ฝนลงแฮงแล้ว ครับ สวัสดีครับ ป่าช้าพาเพลินครับ